ใหม่กริปมากับทรงโกโก้หล่อๆนะครับเพื่อนๆกับ Softail Standard 107 Club Style รถไป 22.23 900 ไมเลจเท่านั้นมากับท่อ TBR นะครับ ชุดโม่งมีให้ครบๆ ตามมาครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆ Standard 107 Club Style รถโคตรจิ๊กโก๋โคตรเท่เลยนะ ใหม่มากๆ 930 ไมเลจเท่านั้น มีชุดโม่งหน้า TWM ให้ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ดูแลรักษาโคตรง่าย crash bar มีให้ท่อ TBR นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน มีชุดท่อเดิมให้อีก 1 ชุดด้วย เบาะ Saddlemen นะครับ เบาะเดิมก็มีให้ นั่งให้ดูหน่อย นะ นั่งโคตรสบาย นี่ ซับหลังทุกเกียร์นะครับเพื่อนๆ สุดๆ และเบาะทรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ Saddlemen นี่ 933 mileage นะครับ ไปฟังเสียงท่อลั่นๆของ TBR กัน ไป คันนี้ 639,000 บาทนะครับ ใครต้องการแลกเทิร์นขายส่งรูปรายอินบอกมาหาแชมป์ได้เลย ขอรถสวยไม่ล้มไม่ชนไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ รับซื้อทั่วไทยเหมือนเดิม สวัสดีครับ